สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ dontink React เพิ่งไปตัดผมมาใหม่มานะ หน้าสั้นไปหน่อยไม่ค่อยเซลเลย โอเคครับสำหรับวันนี้เราจะมา reaction comeback เพลงล่าสุดของวง weeekly ชื่อเพลงว่า After School นะ เพราะว่าสองเพลงก่อนหน้านี้เป็นแบบว่าแนวนักเรียนใสๆนะ เพลงอ่า Tag Me Debut นะ แล้วก็เพลงต่อมาเป็น Zigzag นะครับ ก็ชมกันเลยนะครับ ไปครับ กิ่งดังเลิกเรียนนะครับผม มาด้วยกับตันนะครับ กับคุณ monday เพื่อนผมเรียกร้องมากเลยนะเพลงนี้ โอ้โหใจโคตรสวย โอ้โห เฮ้ยโคตรดี jaehee ผมทองทองนะ jihan soojin กับตันวงนะครับ โอ้หนูชัว ดีอยู่ดีอยู่เพลงนี้ jiyoon ตัดผมสั้นลงไปอีกนะ ตลกมากนะ jiyoon น้อง jihan โห jaehee ดีมากเพลงเนี้ย soeun ก็ดี ดีนะ เพลงนี้ดีอยู่ ดีกว่าเพลงที่แล้ว เพลงที่แล้วแบบรู้สึกไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ ซิกแซก jaehee the best ไม่ได้โฟกัส main ตัวเองเลยนะน้อง zoa ปัง นี่เป็นอะไรไม่รู้เวลาฟังเพลงพวกแนวเกาหลีจะไม่ไม่ค่อยชอบท่อนฮุกอะหลายวงแล้ว ไม่รู้เป็นอะไร อันนี้ก็เฉยๆนะ แต่ว่าท่อนธรรมดานี่โอ้โหดีเลย ซูจินี่
그때 마주친 그 표정을 잊을 수 없었지. 우린 서로 스며들어 친구보단 또 다른 아이인 것 같아.
ดีนะเพลงดี
맘을 타고 나 우린 스케이트보드 위로 마치 춤을 추듯 발을 굴러. 바람 그 사이를 가로질러 여기저기 멀리
น้อง jihan ไม่ไม่ค่อยเตะตาเท่าไหร่เพลงนี้
So good with you. 따라와 catch up. 두 눈을 맞추고 긴 머리 날리고 Ready set go. 자유로워 이대로.
ก็น่ารักอยู่ เจออา โหแต่ jaehee แบบ กระแทกใจมาก ดูดิสีผมนะคือเข้ามาก ทีบูดิงเกอร์โอ้ น้องจาปิดท้าย หรือเปล่า น้องจาปิดท้ายนะวู้จบแล้ว จบกันแล้วนะครับสำหรับ reaction เอ็ม วี เพลงล่าสุดของวง weeekly ชื่อเพลงว่า After School วู้ เรียนจบกันแล้วนะครับสำหรับวง weeekly นะก็รอคอนเซปต์ต่อไปนะว่าจะเป็นคอนเซปต์เกี่ยวกับอะไรนะ หลังจากคอนเซปต์แรกเป็นนักเรียนนะครับสามเพลงนะ เป็นเพลง Debut Tag Me นะครับ แล้วก็เป็น เพลงต่อมาเป็น Zigzag แล้วก็เพลงล่าสุด After School นะครับจบคลาสเรียนแล้วนะ ก็สำหรับ เอ็ม วี นี้นะคือแบบไม่ได้โฟกัส main เลยนะน้อง zoa นะก็คือแบบโอ้โห jaehee โคตรดี สีผมนั้นนะแล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์แบบนั้นนะโอ้โห สวยมาก ขาวปิ๊ง ใสแบบสว่างจ้าเลยตาแทบบอด สำหรับใครที่ยังไม่ได้ตามผลงานของวง weeekly นะครับ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับวงนี้นะครับ ใครมีคำติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ อันยอง